วิธีการใช้ครีมกันแดดให้เห็นผลที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นกันแดดหน้าเงานะครับ glowfully uv sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับ ที่บอกได้เลยว่ากันแดดเมืองไทยได้แน่นอน แต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวนี้เป็นกันแดดพร้อมบำรุงนะครับ มีสารสกัดจากตัวเปลือกข้าวทำให้แบบผิวนุ่ม ผิวลื่นแล้วก็หน้าใสขึ้นด้วย แล้วก็จะมีความแบบ tone up ผิวเข้ามานิดนึงหลังจากใช้งานเนี่ยผิวมันจะดู glow ใสแล้วก็ออร่ามากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นสารสกัด organic sunscreen นะครับนี่ แบบนี้นะครับ1หลอด 25 กรัมนะครับ ใช้ได้ประมาณ 1 เดือนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนลงกันแดดเนี่ยปอนก็จะเช็ดทำความสะอาดใบหน้าก่อนถูกไหมเราก็จะล้างหน้านะครับ Double Cleansing Cleansing Oil นะครับ เช็ดทำความสะอาดใบหน้าเนี่ยเพื่อตรวจสอบว่าเราเนี่ยหน้าสะอาดจริงหรือเปล่าก่อนลงผลิตภัณฑ์บำรุงอ่ะแบบนี้อ่ะอันนี้ก็เช็ดแล้ว ถ้ามีสิ่งสกปรกอยู่เนี่ยก็ให้ล้างหน้าอีกหนึ่งรอบแล้วก็เช็ดหน้านะครับเพื่อตรวจสอบ หลังจากนั้นเนี่ยปอนก็จะลงตัวเซรั่มหน้าเงานะครับ หรือสกินแคร์ที่ทุกคนมีก็ได้นะครับ ปอนก็จะลงไปที่ผิวก่อนหนึ่งรอบ แบบนี้ และก็ลงตัวเซรั่มอื่นๆบำรุงต่อนะครับ หรือว่าเป็นครีมที่ทุกคนมีอยู่แล้วเนี่ย ปอนก็จะลงไปเพิ่ม อ่ะอันนี้ปอนลงให้ดูเลยนะว่าสกินแคร์ที่ปอนใช้เนี่ยเป็นแบบไหน พอลงเสร็จเนี่ยรอให้ตัวครีมหรือว่าเซรั่มเนี่ยซึมก่อนประมาณ 1-2 นาที แล้วก็จะตามด้วยกันแดดครับ กันแดด Dr.pound UV glowfully sunscreen เนี่ยข้อดีคือเนื้อมันเป็นเนื้อแบบเนื้อครีมน้ำนมครับ คือเบาสบายผิวทาแล้วหน้าไม่ลอยหน้าไม่วอกนะครับ แล้วก็มีการกันน้ำได้ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวปอนจะมาให้ดูเนื้อนะครับ ตัวเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ นี่ เนื้อเนียนละเอียดนะครับ เวลาทาเนี่ยคือจะซึมกับผิวไปได้ง่ายมากๆ เห็นไหมทาแล้วซึมไปละทาเหมือนไม่ทาเลยถูกไหมครับ เพราะว่าหน้าไม่ลอยหน้าไม่วอกสูตรที่ปอนใช้ในการกันแดดนะครับ2ข้อนิ้วมือ วิธีการทานะครับ นี่เลยเดี๋ยวปอนจะบีบให้ดู นี่นะครับ ทาไปเลย2ข้อนิ้วมือนะครับ แบบนี้ ขั้นต่ำนะ ควรจะไม่ต่ำกว่า2ข้อนิ้วมือนะ แบบเนี้ยอันนี้คือขั้นต่ำทั้งหน้าและคอเนี่ยไม่ควรต่ำกว่านี้ พอเราบีบ2ข้อนิ้วมือเสร็จแล้วนะครับ ปอนก็จะมาทาบนใบหน้าเลยเนาะวิธีการทาคือให้ tap ที่แก้มนะครับ tap ที่จมูกคาง แล้วก็หน้าผากให้ tap กันแดดไปก่อนนะ เราจะไม่วนกันแดดที่มือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกันแดดเสียไปที่มือ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปาดกันแดดแล้วก็ค่อยๆวน ให้เขาซึมนะครับ อย่าลืมแบ่งไปทาที่คอด้วยนะครับมันจะได้กันแดดได้แบบโดยรอบเนาะแล้วก็ทาไป นี่แบบนี้นะครับอันนี้เสร็จแล้วเห็นไหมหลังทาเสร็จทันทีนะครับเห็นไหมครับว่าตัว Dr.pound UV glowfully sunscreen นะครับทาแล้วหน้าไม่ลอยหน้าไม่วอกนะครับที่สำคัญเนี่ยเป็นกันแดดพร้อมบำรุงนะครับมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับอันนี้กันแดดเมืองไทยได้แน่นอน แนะนำให้ทาครีมกันแดดอย่างน้อยทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดด ใครต้องการมีหน้าเงา หน้า glow นะครับ ตัวกันแดด UV Glowfully Sunscreen เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็ต้านแก่ได้ด้วย แต่ถ้าจะให้เห็นผลมากยิ่งขึ้น ปอนจะแนะนำให้ใช้คู่กับตัวเซรั่ม B35 หรือว่าชุดหน้าเงาพร้อมกับตัวเซรั่มไฮยาหรือว่าฟิลเลอร์แบบทาขวดนี้นะครับ มันจะให้การบำรุงด้วย และก็ได้การปกป้องจากตัวครีมกันแดดตัวนี้นะครับ ชุดเดียวเอาอยู่แน่ๆ